ครับหัวหน้า หัวหน้าอิหยังหัวหน้านกเหรอครับ
ของกุ้งคือตาเสียบแท้
หัวหน้านกท่านได้มาจ้า คันเห็นบักหยองเราก็ถามหาบักนก
เอาแม่คือบ่พาหลังคง
อิหยัง พาหลังมาเห็นหยัง อีบัวบ่พาติข้างนอก
น้ำคือหวานแท้ แม่จะบ่แฟนกับเจ้า
เออมาจอบบักหยองมาจอบบักผัว
อืม
อีนั่นนั่นสิ
น้องยุย
น้องยุย
ยุยไม่จอบบักผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวบักหยองผู้สาวบักหยอง นอกกระด้ากันอีก
เอา
เอาก็นั่งอยู่นี่นี่แม่
เลย
เห็นบ่
โอ้
คนที่ตีเอาแล้วเจ้าจะมาหาสุขใจผู้นั้นผู้นี้เด้อ
ไม่สิไปหา
งานยังมักซัวแต่
หาพี่บ้าเนาะลูก ถ้ากูเป็นบ้าเพ่งไม่หาลูกไผ่พี่บ้าไม่กูอยู่
มันก็ต้องอยู่น้ำกันนั่น
ให้ไปเอายาไปพร้อมกันเนาะ
แม่งเขาไปไปเอายาพร้อมกัน
จะบ่เปียงเงินค่ารถเขาไปหาหมอ
ต้มยำ ต้มยำปลาหมึกกุ้งนะคะ
อำมั่ว
<laughs> แต่งหน้าให้แน่มื้อนี้
แม่
ลูกค้ายี่เขียวแล้วเด้
คืออีแม่
อืมตัวเสีย
แม่ครูโอมาแล้วโอสวัสดีค่ะคุณแม่โ
อีเขียวก้อนโม
แต่งให้
สวัสดี
อ
น้องปะ
ครับ
แต่งเหมือน
แต่งเลย
เออ
มันนี่มาไล่ลูกไส้เลยบางอย่างไหนลูกลูกไส้เสียงอย่างบู
ก็แต่งมันยำรับไปเลย
อยากมีคนเคียงคู่
ควงแขนไปกินหยังอืม
ควงแขน ควงแขนไปกินปลาทู
แต่ส่วนส่วนไอ้ ไอ้บอม แม่ปลาฉันว่าจังซี่อะ
ไปใส่ก็เหยียบตะปู
กูว่าไปดอกกูอยากให้อีแบมมอมเหล่ากูเพราะกูอยากกูมาประดับมืออื่นหลังๆสี่
ผู้ใด
มีบอม
อืม
ห่อน
เอา
อืม
เนี่ย
คือดำสั่น
สวัสดีหาร้อยคนค่ะ โอ้ย เอาไปแซ่ก่อนก้อนนี่จิ๋วตู้เย็นก็เลยไปล้างแซ่ตู้เย็นให้กูเนี่ย
ทอด ทอดทอดไก่พะนะไปทอดในหั่น
เขาทอดได้หันได้หรอ
ค่อยสุกค่อยสุกก่อนไก่พอดี
เอามุทองก็ต้องเฝ้าเหมือนกับไปไปยามเอาแหม
ไปฉีดน้ำมาแม่ยิ้มบ่ได้
ไปขีดไหนยังไปขีดหีมันใหญ่ทำฟ้าโอ่งนี่เพียง
โอ้ย
ไม่ได้ใส่ประโยชน์ประยางอีหยังนา
เอากระใส่นานี่ล่ะเฮ็ดงานน่ะ
งานดี งานเดินเงินดีมีหีให้ดู
โอ้ยแม่เจ้าของบอกไปทัวอะไร
เอาก็อีหลีด้วยงานเลี้ยงง่วนแหม งานเดินขายง่วเงินดี มึงหีง่วไปพร้อม สวัสดีค่ะพี่เกษมสวัสดีณัฐดาสวัสดี เรื่องศักดิ์หมอลำแบมมานางเฝ้าบ่าวหยองบ่แม่นค่ะ